บทที่หกครับอุทกภัยกับน้ำใจคนกทม ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในกทมชานเมืองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนครหลวงกับบางจังหวัดนี่คงประสบกับทุพพิกภัยจากอุทกภัยและภัยจากอากาศหนาวเย็นในระยะเดือนสิงหาคม ถึงราวๆเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยทั่วหน้ากัน ที่ผมนำเรื่องนี้มาคุยกับคุณผู้อ่านก็เพราะว่าอยากจะปรับทุกข์สู่กันฟังฉันเพื่อนสนิทมิตรสหาย หลายคนคงอยากจะเล่าให้ใครฟังถึงความลำบากยากเข็ญของตนเองซึ่งผมก็เช่นกันครับ ขณะที่ท่านกำลังอ่านอยู่นี้ท่านอาจจะผ่านวิกฤตการณ์นี้มานานแล้วก็ได้แต่คนที่เคยประสบกับความทุกข์แล้วยังคงไม่ลืมโดยง่ายผมจึงมาสะกิดสะเกาให้รำลึกเหตุการณ์อันน่าเบื่อหน่ายในช่วงนั้นและขณะนี้เมื่อนึกถึงมันนะครับก็พอให้ยิ้มออกมาได้บ้างแหละแต่ว่าตอนนั้นนะยิ้มไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว รอยยิ้มก็เป็นรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียมหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นรอยยิ้มที่สุดจะเด๋อดาเต็มที ยิ้มเพราะไม่อยากจะเครียดกับมันมากนักแต่ก็ทำให้เข้ากับสุภาษิตของคุณหลวงวิจิตรวาทการที่ว่าคนเก่งต้องยิ้มได้เมื่อภัยมา บ้านของผมอยู่ในซอยอ่อนนุชและในซอยนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครในเรื่องน้ำท่วมเมื่อน้ำขึ้นสูงสุดจะระดับสะเอวของคนที่สูงราวๆหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขากางเกงก็พับกันไปอย่างนั้นเองแหละครับแต่ที่จริงแล้วถึงจะพับให้สูงแค่ไหนมันก็ไม่พ้นน้ำไปได้หรอก ต่างก็พากันเป็นพระเอกในเรื่องทุ่งลุยลายกันทั้งนั้น ชุดของคนแถวบ้านผมก็คือชายมักใส่กางเกงขาสั้นไปทำงานส่วนเสื้อนั้นเป็นเสื้อยืดบ้างเสื้อจีป้าทะบ้างรองเท้าแตะพร้อมด้วยหิ้วกระเป๋าที่บรรจุไปด้วยเสื้อผ้าชุดดีที่ต้องใส่ทำงานรองเท้าหนังหนึ่งคู่ถุงเท้าบางทีก็มีใส่ประหลาดไปกว่านั้นนะครับอันได้แก่ตัวของผมเอง เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งผมจำเป็นต้องออกไปงานศพญาติผู้ใหญ่ที่วัดธาตุทองผมจะหอบอะไรไปด้วยเหมือนไปทำงานตอนเช้ามันก็ไม่ถนัดเลยก็เลยใส่กางเกงขายาวสีดำใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวรองเท้าดำเตรียมเนคไทดำไปแวะผูกด้วยแต่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อน พอไปถึงที่ที่น้ำท่วมก็จัดการถอดรองเท้าออกพับขากางเกงลุยน้ำไปขึ้นรถ แต่พอมาถึงถนนแห้งๆผมก็เอาขากางเกงที่พับไว้ลง ยังไม่ทันลงหมดเลยนะครับเอาเอาลงไว้ข้างเดียวรถเมล์มาก็ต้องรีบขึ้นไปถ้าไม่รีบก็อดขึ้นดังที่จะได้คุยต่อไปนะครับขณะนี้ผมจึงอยู่ในชุดประหลาดก็คือใส่กางเกงขาสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งเท้าเปล่าเปลือยก้าวขึ้นหาที่นั่งบนรถเมล์ ผมเชื่อว่าต้องตกเป็นเป้าสายตาของผู้โดยสารบนรถเมล์ทั้งคันนั่นแหละครับ กระเป๋ามาเก็บสตางค์ทันทีโดยไม่ทันทำอะไรได้พอกระเป๋าเลยไปผมก็เอาขากางเกงลงทั้งสองข้างสวมถุงเท้ารองเท้าตามปกติผูกเนคไทเรียบร้อย นั่งอยู่สักพักใหญ่กระเป๋าก็เดินมาที่ผมแล้วก็ขอค่าโดยสารอืม ก็ให้ไปแล้ว ให้ไปเมื่อกี้นี้ เขาทำท่าไม่แน่ใจอยู่ครู่หนึ่งนะครับแล้วก็กระมิดกระเมียนมาถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ให้สตางค์ค่าโดยสารจริงๆเหรอผมก็เลยหยิบตั๋วให้ดูเขาดูดูไปนะครับก็อ๋อ แล้วก็ขอโทษผมซะ ยืนมองอีกนานผมก็มานึกขึ้นได้ว่า แหมเขาสงสัยจะจำผมไม่ได้ก็ในเมื่อผมอยู่ในชุดที่แตกต่างกันมากเลยนะครับคือตอนขึ้นมานี่เหมือนตัวตลกยาจกเข็นใจแต่อยู่ๆก็แปลงโฉมไปเป็นอีกคนหนึ่งซะละ สำหรับชุดเดินทางของคุณผู้หญิงก็เป็นสิ่งที่ประดุงความสดชื่นในยามยากนะครับคือเธอหลายคนมักจำเป็นต้องใส่ขาสั้นไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม และท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายก็มักจะทำพฤติกรรมกลับกันกับตอนน้ำแห้งคือมักรีบแย่งนั่งแล้วปล่อยให้คุณเธอเหล่านั้นมายืนใกล้ๆขาที่อยู่นอกกางเกงมาเสียดสีด้วยความที่รถแน่นมากๆทั้งในรถเมล์และรถสองแถวรู้สึกท่านเหล่านั้นค่อยจะมีสุขภาพจิตดีขึ้นมากนะครับ ตอนนี้จะคุยเรื่องที่เข้าเรื่องตามหัวข้อที่เกริ่นเอาไว้นั่นก็คืออยากจะเล่าเรื่องการเดินทางไปทำงานและกลับจากทำงานของคนเมืองหลวงสู่กันฟัง ตอนแรกก็ว่าด้วยหมวดยานพาหนะซะก่อนครับ ยวดยานที่ผมใช้โดยสารมาบ้านก็ได้แก่รถไฟ รถสองแถวรถเมล์ประจำทางรถเมล์ในซอยรถมอเตอร์ไซค์บางคนก็โบกเรือพายทำด้วยไม้บ้างโฟมบ้างเรืออลูมิเนียมบ้างตามแต่จะหาได้ตอนน้ำท่วมว่าถึงรถไฟสายตะวันออกถูกน้ำท่วมปริมรางการรถไฟมีคำสั่งให้รถไฟแล่นช้าๆไม่ให้น้ำกระเพื่อมไปถูกเครื่องใต้ท้องรถไฟและสายผ่านรถไฟเพราะถ้าน้ำเข้าเครื่องล่างแล้วเครื่องอะไรต่างๆจะไม่มีเพราะขาดแคลนถ้าเสียก็ต้องรอฉะนั้นขบวนรถไฟที่เคยแล่นประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสถานีมักกะสันนะครับก็ใช้เวลาในยามน้ำท่วมนี้ถึงสถานีละหนึ่งชั่วโมงถ้าใครคิดจะมาทำงานรถไฟก็ต้องทำงานตอนครึ่งวันบ่ายครับถึงจะทัน รถสองแถวครับผมอยากจะให้ฉายาเขาว่าเป็นทั้งพระเจ้าและมหาโหดคือเผด็จการอย่างเต็มตัวผู้โดยสารต้องก้มหน้ารับกรรมหุบปากไม่โต้เถียงจงกระทำทุกอย่างที่ท่านกระเป๋าสั่งอย่างเช่นชิดตามกันเข้าไปตามกันเข้าไปแถวละสิบห้าคนนะพี่ตรงกลางไม่มีอะไรกัดหรอกเดินเข้าไปข้างในเถอะ ถ้าใครไปเถียงเขาก็จะบอกลูกพี่คือคนขับแล้วก็ให้จอด ส่งเงินคืนไล่ลงตรงนั้นแหละคนก็เลยไม่กล้ามีปากมีเสียงนะครับเพราะว่าการที่จะได้ขึ้นรถสักคันหนึ่งนั้นมันแสนยากจริงๆแม้แต่จะต้องเบียดกันถูกอัดซะยิ่งกว่าถั่วตัดในปี๊บก็ไม่ปานบางทียืนตรงบันไดล่างได้ข้างเดียวมือเหนี่ยวเหล็กเอาไว้ให้แน่นๆคนที่ขึ้นใหม่ก็ขอเพียงแค่เอาเท้าสอดเอาไว้แล้วก็มือเกาะเหล็กได้ก็พอใจแล้วล่ะครับ กล่าวถึงพระเจ้าประคุณคนขับก็เหลือรับประทานบอกให้คนเดินเข้ามาข้างในแล้วใครเมินเฉยต่อคำสั่งก็ออกรถอย่างแรงแล้วเบรกทันทียังผลให้คนมารวมกองกันข้างหน้าและกระเป๋าก็รับลูกโดยประกาศว่าว่างแล้วครับว่างแล้วครับขึ้นมาเลยครับมีที่ว่างครับแล้วเขาก็ขับกระเด้งกระดอนแค่ไหนจะเลี้ยวซ้ายจะแซงขวาครับ เขาเป็นพระเจ้าของถนนครับจะลงมาคุยเล่นมาทำธุรกิจจะกินน้ำกินท่าตามถนนรนแคมโอยอมได้ตามอัธยาศัย จราจรตอนน้ำท่วมนี่เขาผ่อนผันมากโดยเฉพาะบนสะพานพระโขนงครับใครไข่เลี้ยวเลี้ยวใครไข่จอดจอดใครกลับรถเอากลับไปเรียกว่าจราจรเป็นจราจรทีเดียวครับ รถเมล์ประจำทางรถเมล์ในซอยก็ไม่สู้ต่างกับรถสองแถวมากมายอะไรนักพูดถึงคนโดยสารยามรถขาดแคลนเช่นนี้นี่เราเพิ่งได้เห็นน้ำใจคนไทยกันอย่างแท้จริงก็คราวนี้แหละครับยิ่งกว่าตัวใครตัวมันกันซะอีกนะครับ ผมเคยไปอยู่ประเทศอินเดียเมื่อสิบปีที่แล้วเห็นการแย่งชิงกันขึ้นรถของแขกแล้วอนาจใจมีทั้งผลักทุบศอกเบียดเสียดยัดเยียดทำทุกวิถีทางที่จะนำตนเองขึ้นไปสู่บนรถให้ได้ เดี๋ยวนี้บ้านเราในยามนี้ยังไงอย่างนั้นทีเดียวครับไม่ได้ผิดเพี้ยนกันไปเลยคนชราเด็กพระโอ้ยป่วยการจะพูดถึงไม่มีใครเอื้อเฟื้อต่อใครอีกต่อไปทุกคนมุ่งจะจะขึ้นให้ได้หาที่นั่งถ้าไม่ได้นั่งก็ต้องยืนกันไปเกือบสองชั่วโมงท่ามกลางการเบียดเสียดยัดทนานกันอย่างนั้นการแย่งกันก็มีทั้งเอาสัมภาระที่ถือมาจองเอาไว้โดยยื่นขึ้นมาทางหน้าต่างหรือถ้าแน่นมากหลายคนก็ถือโอกาสขึ้นรถกันทางหน้าต่างซะเลยผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับทั้งสองเรื่องนี้แหละครับนั่นก็คือว่าเรื่องแรกคือการเอาถุงกระดาษมาจองทางหน้าต่าง วันหนึ่งนี่ผมจะต้องขึ้นรถสองแถวกลับบ้านก็พยายามไปขึ้นทางบันไดตามปกติแปลกใจที่เห็นที่ว่างทั้งที่ยังมีคนอื่นยืนอยู่ไม่คิดมากแล้วครับรีบหย่อนก้นลงนั่ง รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังครับยังไม่ทันจะทำอะไรก็มีคนมาดึงถุงกระดาษข้างหลังผมออกไปพร้อมด้วยเสียงเจริญพรของหญิงกลางคนว่า อุสาวถุงส้มจองไว้มานั่งพิงอีกนี่แน่ ว่าแล้วไม่ว่าเปล่าครับเจ้าหล่อนทุบกลางหลังผมตุบใหญ่ เจ็บนะไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกครับแต่อายมากกว่าแล้วมีฮิริโอตปะอยู่ด้วยไม่เจตนาจะแย่งจริงๆแต่ไม่ได้สังเกตให้ดีเท่านั้นเห็นที่ว่างก็อยากนั่งทันทีแค่นั้นเองทุบด้วยใจร้าย อีกครั้งหนึ่งขึ้นรถประจำทางสายวิ่งในซอยอ่อนนุชนะครับผู้คนก็มากเหลือเกินผมจึงลองอ้อมไปทางขวาของรถแล้วส่งของก็คือถุงใส่รองเท้าขึ้นไปจองเอาไว้ พอผมขึ้นไปก็หาไม่เจอครับมีคนหยิบส่งให้บอกว่ามันตกจากเก้าอี้อยู่ข้างใต้เก้าอี้มานานแล้ววันนั้นก็เลยต้องยืน อีกวันหนึ่งผมไม่ฟังเสียงละปีนขึ้นทางหน้าต่างบ้างกว่าจะมุดฝาหน้าต่างเข้าไปได้ก็ถูกขอบหน้าต่างบาดได้สักสองสามแผลเห็นจะได้เมื่อก่อนตอนหนุ่มๆที่ผมชอบเล่นบาเดี่ยวดึงขึ้นมาใช้วิชานั้นในการขึ้นรถทางหน้าต่างสงสัยจังทำไมไม่คล่องแคล่วเหมือนเก่าก็ไม่รู้ เอ๊ะหรือว่าไอ้พุงเจ้ากรรมนี่เองนะที่มันค้ำเอาไว้ทำให้เราไม่คล่องตัวการที่จะขึ้นรถทางบันไดตามปกตินี่จะต้องฝ่ากับผู้ที่จะลงรถแล้วก็เสียงด่าทอว่าขอลงก่อนนี่อย่าเพิ่งแทรกขึ้นมาแม้มารยาทดีกันทั้งนั้นเลยนะครับอ้าวไม่ให้ลงแล้วจะขึ้นมานั่งกันที่ไหน แต่ที่จริงยามนี้คนที่อยู่ข้างล่างเตรียมตัวจะขึ้นรถเมล์นั้นใจร้อนมากกว่าคนที่กำลังจะลงรถนะครับบางคนที่จะขึ้นรถก็ทุ่มเถียงไปว่าเฮ้ยเร็วสิวะขอให้คนขึ้นไปบนรถก่อนแล้วค่อยลงก็ได้เดี๋ยวไม่มีที่นั่งกันหรอก มันกลับกันไปได้อย่างน่าแปลกนะคุณ เรื่องที่จะลุกให้คนมีท้องหรือแม่ลูกอ่อนนั่งนั้นเป็นอันไม่ต้องหวัง ยังมีบางคนที่มีน้ำใจจะถือของให้คนที่ยืนอยู่บ้างเขาได้นั่ง วันหนึ่งผมก็อยากจะเป็นพลเมืองดีนะครับช่วยเอื้อเฟื้อคนที่ยืนจนขาแข็งบ้างผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งมายืนใกล้ๆหอบอะไรพรุงพรังจึงเอื้อมมือไปรับถุงหนึ่งหวังจะมาถือให้ เขาไม่ค่อยปล่อยอะครับไอ้ผมก็นึกว่าเขาเกรงใจจึงแย่งถุงมาจะถือเขาก็บอกว่า อย่าถือเลยครับนี่มันรองเท้าผมฮะมันเปียกนะ โถ่เอ้ยจะบำเพ็ญประโยชน์เขาทั้งทีเกือบซวยซะแล้ว ถนนแถวซอยอ่อนนุชยังมีรถรสพและรถทหารวิ่งช่วยบริการประชาชนอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมเคยใช้บริการกับเขาด้วยเวลาจะขึ้นต้องปีนบันไดเหล็กที่เอามาเกี่ยวไว้ชั่วคราวเมื่อขึ้นไปก็ยืนซ้อนกันใครอยู่ข้างหน้าก็ได้เกาะตรงรอยต่อกระบะรถอยู่ตรงกลางก็เกาะขอบรถที่เป็นไม้ลูกกรงซึ่งอ่อนยืบยาบน่ากลัวไว้บ้างนะครับบางคนก็นั่งบนหลังคาไปพวกที่ไม่ได้เกาะอะไรเลยนี่รู้สึกจะเสียวมากเพราะว่าถึงรถจะพยายามวิ่งให้ช้ากว่าปกติก็ตามแต่ถนนหนทางมันแตกเสียหายไปหมดยิ่งกว่าโลกพระจันทร์มันก็ต้องตกหลุมบกบ้างน้ำบ้างขึ้นสะพานลงสะพานคอแทบจะหักกันหลายหนครับเวลาเบรกทีนี่บางคนก็เซมาปะทะกันแล้วก็ยึดกันไว้บางทีก็นั่งราบไปกับพื้นรถโอ้ยผมละหวาดเสียวมากไม่สู้ใช้บริการสักเท่าไหร่นักถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมต้องชมพนักงานขับรถอาสาสมัครพวกนี้จริงๆเขาไม่ได้อะไรตอบแทนคุ้มค่าเลยแต่เขาเหล่านั้นใจดีครับขับและจอดด้วยความระมัดระวังต่างกับรถเมล์และรถสองแถวบางทีคนเขายกมือในป้ายก็ไม่จอดรับซะเฉยๆคนขับรถรสพและรถทหารเหล่านี้นะครับมีคนหนึ่งปรารภกับผมว่า วันหนึ่งวันหนึ่งมีคนใช้บริการของผมประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับจะมีคนขอบคุณผมสักห้าคนก็ยาก ผมรู้สึกเข้าใจและเห็นใจอย่างสุดซึ้งผมจึงนำคำปรารภนี้มาคุยกันหลังรถเพื่อจะให้ใครต่อใครได้รำลึกถึงบุญคุณของเขาและเป็นกำลังใจให้เขาบ้างพอผมกล่าวจบก็มีทหารท้ายรถซึ่งเป็นพวกเดียวกับคนขับนั่นแหละครับกล่าวว่าปะโถเอ้ยคุณครับก็ตะลุงแกหูตึงอะครับใครเขาขอบคุณแกดังๆแกก็ได้ยินแล้วก็เลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่ส่วนมากเขาขอบคุณกันเขาขอบคุณค่อยๆแกก็เลยไม่ได้ยินหรอกครับ ไอ้ผมก็เลยถึงบางอ้อครับ สงสารบางคนที่ขึ้นเรือนะครับบางครั้งต้องเสียเงินถึงวันละสี่สิบบาทก็มีบางคนตะลีตะลานขึ้นเรือโฟมเหยียบท้ายเรือกระเด้งกลับมาครอบหัวหูเปียกปอนไปหมดก็มี เฮ้ยขอเพื่อนร่วมทุกข์จงประสบสุขในปีนี้ทั่วหน้ากันอย่าได้พบปะน้ำท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อีกเลย